พี่น้องครับไฟก็เริ่มจะได้แล้ว เดี๋ยวเรามาล้างข้าวสาร ข้าวสารเตรียมไว้ ไฟทำท่าจะได้เรามาล้างข้าวสาร ล้างข้าวสารครับ ใส่ ล้างข้าวสารก่อน วิธีนี้เราไปเดิน สมมุติเราไปเที่ยวนะครับ เข้าคงเข้าค่ายอะไรไปใช้ได้ หุงข้าวเตาถ่าน แต่ผมจะหุงแบบรินน้ำพี่น้อง ได้แล้ว ไฟแดงแล้ว เดี๋ยวเราก็ตั้งหม้อเลยนะครับ หม้อเลย แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวรอสักพัก พอข้าวทำท่า เราก็รินน้ำก็เรียก หุงข้าวแบบรินน้ำนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมถั่วสักหน่อยไว้ผัดกับเตาถ่านนี้แหละครับ <laughs> นะครับ เราได้สักพักแล้วเราก็ ทีนี้เรามาเช็คเม็ดข้าวสารว่าเราจะรินน้ำได้หรือยังพี่น้อง เรามาเช็คกันดู พี่น้องใส่น้ำเยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยรินออก แล้วทีนี้เราก็เช็คเม็ดข้าวสารว่ามันสุกดีหรือยัง เนี่ย มันสุกแล้ว มันใกล้สุกแล้ว แล้วทีนี้เราก็ ได้แล้ว รินน้ำได้เลยทีนี้ นี่ไม้ขัดหม้อ ไม้ขัดหม้อ เตรียมอุปกรณ์รินน้ำ รินน้ำหม้อเขาแล้ว ร้อน ร้อนไหม ร้อนหม้อ เรามารินน้ำหม้อ รินน้ำหม้อ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องหมวดทองแดงนะครับ มีคลิปตัดปาล์มคลิปวิธีแต่งต้นปาล์มนะครับ แล้วก็คลิปดักปลงดักปลา กับข้าวแบบบ้านๆปักใต้นะครับ หุงข้าวแบบโบราณแบบรินน้ำ เขาเรียกน้ำหม้อน้ำข้าวนะ น้ำข้าวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปผัดผักได้นะครับ คือสูตรโบราณถ้าว่าเราเกิดเราไปในปงในป่าเลย เราไม่มีน้ำมันลงน้ำมันหอยเราใช้น้ำข้าวหรือว่าอยู่บ้าน เราใช้น้ำข้าวนี่แทนซอสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวจะผัด ถั่วฝักยาว แบบเอาที่มีอยู่ น้ำเสด็จยัง ร้อนร้อนร้อนน้ำเสด็จแล้ว น้ำเสด็จแล้วนี่ เขาเรียกดงแล้วทีนี้ดง ไม่ใช่ป่าดงดิบดงเปิดดูก่อน ว่าโอเค ดงคือตะแคงหม้อ <laughs> ดงข้าวก็เรียก เนี่ยน้ำซาวข้าวน้ำหม้อเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เรารินแล้วเดี๋ยวนี่ใส่เกลือ ใส่เกลือก็กินได้สมัยเด็กๆผมสมัยก่อนก็หุงข้าว ใส่เกลือเรากินหนำหม้อใส่เคยจี กินกับเอาข้าวสวยใส่แล้วก็คลุกๆใส่กะปิ ใส่เกลือหน่อยๆแล้วก็กินกับปลาเค็มอะไรก็ได้ถ้าไม่ใส่เกลือพี่น้องเอาข้าวใส่ พอมาจากโรงเรียนหิวๆก็กิน นี่เราไปในป่าเราใช้ได้หมดเกิดว่าเราไปตั้งคงตั้งแคมป์อะไร ดงข้าวดงข้าว ดงข้าวก็ว่า ภาษาปากใต้ก็ว่าดงข้าว ตะเกงตะเกง เดี๋ยวนี้เด็กๆก็ไปเข้าค่ายครูก็ฝึกให้หุงข้าวแบบนี้เหมือนกันนะครับ เราไปเดินปงเดินป่าอะไรเราไม่มีเตาถ่านเราก็ก่อไฟก่อ ไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็หุง หรือแบบน้ำแห้งได้หุงแบบน้ำแห้งเราก็ให้ไฟอ่อนๆ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้ ดงข้าวดงข้าวก็เรียก สมัยก่อนแม่ว่าอันนี้ดงข้าวไอ้ที่ดงข้าวเนี่ย คอยหมุนไปเรื่อย รู้สึกพอมันจะทุดังปิ๊ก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 ต้องแกงเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ เล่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 ก็ ลืม ใช้ได้นะ ไฟแรงเกินไหม ไม่ได้เอาไม้ขีดถ่าน ให้มันเป็นดังหน่อยๆใช้ได้แล้วพี่น้องอร่อยแล้ว เม็ดก็สวยนะครับ อร่อยแล้ว ลงข้าว หุงข้าว <laughs> ทำดูไม่ยากพี่น้องเอาไปทำดู เปลี่ยนบรรยากาศบางทีเราไปเข้าค่ายไปเที่ยวทะเลอะไรปลาเต่าปลาอะไร ไปหุงกินกันเอง คือสะดวกแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ แก๊สปิกนิกก็ได้ไปเลยเดี๋ยวนี้สวย ดงนี่มันจะร้อนอร่อย มากเลยพี่น้องดูเม็ดสวยมากเลย อ่ะอันนี้สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้ว กินได้แล้ว เราปิดฝาไว้เลย ทีนี้ เดี๋ยวผมจะมา ยกตั้งไว้ก่อน เอาไปไว้ก่อน วุบ เดี๋ยวนี้เราก็ต่อเลย เดี๋ยวจะผัด ผัก ผัดถั่วฝักยาว ผมทำแบบง่ายๆถั่วฝักยาวก็ ใส่น้ำมันหน่อยๆ สมมติว่าเราไปเข้าค่าย เตรียมของไม่ต้องเยอะ ว่าใส่ไหมเนื้อหมูนี่ใส่ถุงมาแล้วเนื้อหมู หมูสับ เจียวหมูให้สุกก่อน ใส่ถุงไว้ เอาไปเข้าค่ายก็เตรียมใส่ถุงอย่างนี้นะพี่น้อง ถ้าเกิดเราไปแคมป์ไม่ต้องพามันยุ่งยาก ร้อนเร็วนะทางนี้ ตะลิวตะลิว หยอกเกลือหน่อย เกลือนี่ เดี๋ยวใส่มากไม่ได้เค็ม ใส่เกลือหน่อย มีกระเทียมด้วยสับไว้แล้ว กระเทียม ใส่กระเทียมเดี๋ยวให้หมูมันสุกก่อนเดี๋ยวมันได้ไหมกระเทียมมันจะไหม้ได้ คือผัดแบบ ได้อาหารครบ หลัก ครบ5 หมู่สูตร นะครับ หมูมันเริ่มจะสุกแล้วเราก็ใส่กระเทียม ลงไปผัดเลย วันนี้หมวดทองแดงมาหุงข้าวแบบโบราณนะครับฝากติดตามด้วยช่องหมวดทองแดงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วพี่น้องก็ดูนะว่าไอ้น้ำหม้อนี่ น้ำที่เรารินเนี่ย นี่แหละมันก็เหมือนคล้ายน้ำมันหอยอะพี่น้องดูเลยความเข้มข้นอะเอาไปผัดผักได้พี่น้อง นี่คือสูตรโบราณนะพี่น้อง พี่น้องลองทำดู หมูสุกแล้วเหรอพิเศษหน่อยใส่ครบสูตรใส่ไข่ ตอกใส่ไปเลย ไม่ต้องไปให้มันทำให้มันยุ่งยาก ผมกะเอาทำกับข้าวใส่น้ำตาลหน่อยๆมันพอดี เราก็คนให้เข้ากัน ถ้าเราไปป่าถ้าเรามีน้ำปลาหรือว่า ซอสอะไรซีอิ๊วได้ก็ใส่ไปหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ได้เค็ม กลัวมันสุกก่อนแล้วก็ใส่ ให้ไข่มัน หอมก่อนให้มันหอมไม่เลยแล้วเราก็ใส่ผัก แบบ ทำแบบ นี่โอ้เยอะแล้วพี่น้องนี่ทั้งไข่ทั้ง หมู มันเริ่มสุกแล้วหอมแล้วพี่น้อง คือสูตรเด็ดคือสูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราใส่น้ำแล้วก็ใส่ผักใส่ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวที่มีเอาที่มีอยู่ ไม่ต้องไปหามันยุ่งยาก ทีนี้ นะเราก็ใส่น้ำมันหน่อยหน่อยมันเริ่มแห้งแล้วเฮ้ยนะหนามหม้อ หยอดไป สูตรเด็ดพี่น้องอยู่ตรงนี้สูตรเด็ด <laughs> เกิดเราไปปรุงไปป่าอะไรเราหุงข้าวเอานี้เอาไว้ผัดผักได้พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันนัวเหมือนกันนะครับพี่น้อง บางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำมันหอยได้นะครับคือสูตรโบราณเพราะสมัยโบราณไม่มี แต่นี้เขาคือความสะดวกเขาก็ซื้อไว้กับบ้านเพราะมันเก็บได้หลายวันแต่นี่ถ้าทำเสร็จเราต้องผัดเลยนะครับจะตั้งไม่ได้กลางคืนมันจะเสียเพราะเราไม่ได้ ผ่านการพัชอะไรเลยคือสดๆ เห็นไหม มันจะแห้งเลยใส่อีกหน่อย ปรับดู สูตรเด็ดสูตรเด็ด แบบหมวดทองแดง พี่น้องลองไปทำดูนะพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็ชิมว่ามันโอเคยัง ว่ามันอร่อยยังชิม มันอร่อยดูในน้ำเหมือนข้นเหมือนกันเลย <laughs> น้ำมันชิมดู โอเคใส่ซอสอีกหน่อย มันหวานยังไงหวานธรรมชาติอ่ะน้ำข้าวน้ำหม้อนี่พี่น้อง รู้สึกว่าจะได้เดี๋ยวผ่านก็พอดีเลย หุงข้าวแบบโบราณผัดผักแบบใช้น้ำมันน้ำหม้อแบบโบราณหมดเลยนะครับฝากติดตามด้วยช่องหมวดทองแดงนะครับ เดี๋ยว จะใส่ห่อไปกินในสวนปาล์มด้วย เดี๋ยวไปตัดปาล์มอันนี้ไปไกล กว่าคุณโอเคแล้วอร่อยอย่างแรงเลยพี่น้อง เดี๋ยวว่าหยอดน้ำตาล ให้มันนัว ผมทำกับข้าวผมจะคือทำบ่อยๆมันอย่าเหมือนกับเราเล่นดนตรีถ้าเราเล่นบ่อยๆมันก็ ไปเองมันพี่น้อง ความ จะรู้เลยปุ๊บปุ๊บอะไรมันขาดอะไรทำประจำ ผมว่าได้แล้ว นะครับเดี๋ยวก็ ตักใส่จาน แห้งสักหน่อย โอเค อร่อยพี่น้อง น่ากินไหมพี่น้อง เนี่ย สูตรเด็ด หุงข้าวแบบรินน้ำ เอาน้ำข้าวที่เราริน น้ำหม้อที่เราริน มาผัดผักนะครับ น่ากินไหมครับพี่น้อง อร่อยผมบอก แล้วฝากติดตามด้วยช่องหมวดทองแดงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหมวดทองแดงพามาหุงข้าวแบบโบราณนะครับ กับเตาถ่าน แล้วก็น้ำซาวข้าวเราจะเอาไปผัดผัก น้ำหม้อ น้ำหม้อก็เรียก เอาไปผัดผักได้กันพี่น้อง เดี๋ยวมาทำกันเลย ก่อไฟก่อนพี่น้อง นี่ยางในรถเครื่อง ยางมอไซค์ ยางใน ก่อไฟ ก่อไฟไปเลย โอ้ ไฟลุกเร็ว ทำเยอะไฟก่อน ก่อไฟ ก่อไฟ หุงข้าวแบบโบราณเตาถ่านพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเตรียมข้าวที่จะมาหุง รอให้ไฟมันแดงก่อนนะครับ